สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับกับ Camera and Manual Lens นะครับ ตามที่น้องๆหลายคน ได้ ส่งข้อความมาขอไว้ คือขอให้พี่ทำ ช่วยสอนการใส่ฟิล์มให้หน่อย ซึ่งจริงๆแล้วพี่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะยาก แต่ลืมไปว่าน้องๆบางส่วนใหญ่แล้วรุ่นนี้ที่กลับมาใช้กล้องฟิล์มนี่คือเกิดไม่ทันยุคกล้องฟิล์มจริงๆ เกิดมากับ สมาร์ทโฟนและกล้องดิจิตอลนะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือ 1 ฟิล์ม 1 ม้วน นะครับ ก็คือ อันนี้ไม่มี อันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ ซื้อในซองนะครับ ฟิล์ม 1 ม้วน ม้วนเดียวพอ อันนี้เก็บไว้ นะครับ ต้องมีมัน ปึ๊บ กล้อง แรงไปหน่อยนะครับ แล้วก็ body 1ตัวจะใช้อะไรก็ใช้ไป อันนี้เป็น ก็คือต้องเปิดฝาหลังมาอย่างนี้ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมี ฝั่งนี้รับ ใส่กลักฟิล์ม ฝั่งนี้สำหรับใส่หัวฟิล์ม แล้วก็ เลื่อนเข้าไปนะครับ เตอร์เหมือนกันนะครับ กล้องอะไรก็จะเหมือนกัน ถ้าโอลิมปัสก็คือจะมี ถ้า กล้องอื่นเขาจะดึงตรงนี้ แต่ถ้าเป็นโอลิมปัสก็จะเนี่ยครับ ข้างๆตรงนี้ปึ้ง เปิดมานะครับ เอาฟิล์มใส่ นะครับ อันนี้เป็น Pro Image 100 นะครับ ใส่เข้าไปปึ๊บ สังเกตว่ามันจะมีเดือยตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ใส่ให้มันเข้าล็อกมันจะ เข้าล็อกพอดีนะครับ อันนี้ก็เลื่อนมานะครับปึ๊บ แล้วตรงนี้นะครับ มันจะมีรูๆอยู่ เป็นช่องๆ แล้วเอาหัวฟิล์มเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ แล้วกดเอามือกด ให้มันเข้ากับหนามเตยตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนคันเลื่อนฟิล์มสักหน่อยนึง เลื่อนค้างไว้ก็กดชัตเตอร์ทิ้งไป นะครับ แสงไม่พอนะครับเอาใหม่ นะครับ แล้วก็พอมันเลื่อนสักนิดนึงแล้วก็ปิดฝาหลัง แล้วก็กดทิ้งสัก รูป2รูปนะครับ ก็โอเคเป็นอันพร้อมใช้ ขั้นตอนต่อไปก็คือมาปรับ ISO นะครับ ให้ตรงกับฟิล์ม อันนี้คือ ISO 100 ฟิล์มม้วนปีเราก็ปรับไปที่ 100 โอเคจบ พร้อมใช้งาน เอาออกไปถ่ายภาพท่องเที่ยวกันได้แล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ